เพลงเหี้ยอะไรเหนื่อยชิบหาย โอ้โห กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนครับโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เฮ้อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่งโอ้โห ไม่ไหวอ่ะเหนื่อยว่ะเย็บ กราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไปดูเกมกันวันนี้ มันจะเด้งอีกไหมเกมเนี่ยฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องก่อน มา โอเคไปเด้งมา เหนื่อยนะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้เร่งความเร็วนะ ผมทำความเร็วเอง <laughs> เหนื่อยใช่ไหม <coughs> เอาตายตายไปที่ตาย สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไร ไปช่วย รถช่างเอี่ยวที่มันติดหล่มนะทุกคนวันนี้จะใช้เป็น โกเบรุ่น11นะทุกคนนะนี่ นะผมซึ่งเอารถเข้ามาแม่งเด้งกระจุยกระจายเลยอี ตุ๊ดเนอะไอ้ตุ๊ด นะผม วันนี้เอ้าเดี๋ยวลืมเปลี่ยนเก้าอี้บ้าเอ้ยต้องใช้เก้าอี้ตัวหนึ่ง โอ้โหใจเย็นใจเย็น <laughs> เอาเปลี่ยนกันสดๆร้อนๆเลย ปกติผมจะตัดใช่ไหมแต่วันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตัดแล้วขี้เกียจนะครับผม ขี้เกียจตัด ไป เดี๋ยวไปดูเกมกันนะผมนะ คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะทุกคนยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องว่ะเอาแล้วบุกี้อยู่ไหนโอ้อยู่นู่น คือมีคนอยากเห็นโกเบรุ่น11เยอะนะทุกคนนะไม่เยอะหรอกก็มีบางคนนะครับอยากเห็นผมก็เลยจัดให้ครับให้เห็นหน่อยนะครับผมไม่ได้ห่วงนะไม่ ผม คือคอมเมนต์อ่ะ คือขอได้หมดครับถ้าผมทำได้ผมทำให้เลยนะเนี่ยคืออย่างเงี้ยมีคนอยากเห็นโกเบรุ่น11คือเขาอยากเห็นรุ่น11ไปเขาเรียกว่าอะไร ขึ้นรถสไลด์นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคงจะจัดให้นะครับผมแต่คลิปนี้ เดี๋ยวเอาไปช่วยรถช่างเอียวก่อนเพราะว่าผมจะทำเป็นไอ้นี่ ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์รถเล็กๆรถเล็กๆช่วยรถใหญ่ช่วยรถ10 ล้ออะไรอย่างเงี้ยนะผมนะ ก็เลยเดี๋ยวจะทำการ ไอ้นี่ให้ดูนะผม นี่นะเดี๋ยวขออนุญาต save ก่อนแล้วกันนะผม เดี๋ยวเกมเด้งครับผมแม่งอ่อนแอชิบหายครับเด้งโคตรง่ายเด้งอย่างเร็ว วันนี้อยู่โกเบรุ่น11นะครับผมนะนี่ คือ อยู่กับโกเบโก้รุ่น11นะครับไม่ใช่รุ่น10นะ140ไม่มีรุ่น10นะ มี130 130รุ่น10อ่ะมี คือหลังไม่ค่อยสวยเลยอะเอาตรง นะ โอ้ดูสติกเกอร์อริยะ ไม่อะไรไม่อะไรเราดูให้แค่ภายในก็พอ มีปลาป่ะนี่มีปลาป่ะเนี่ยลูกพี่ หาปลาแก้มแรงเลยมั้งวะมันเป็นยังไงอ่ะคือตอนนี้โคมัสุ130เราพังมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้โหดูบูม ไอ้เหี้ยดูบูม บูมสุดแล้ว โอ้ ไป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  เดี๋ยวจวดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะจวดกันเลย จวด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 นี่ โอ้เปิดไฟมันต้องเปิดไฟหน้าอย่างเดียวมันถึงจะมองเห็นนะถ้าเปิดไฟข้างหลังนี่เรามองอะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ย เนาะว่าไป มันสะท้อนใส่กระจกกันดินะครับผมนะ ไปกันเลย อยู่กับ โกเบโก้ SK 140-11นะทุกคนนะคือตอนนี้โคมัสุเราพังไปแล้วเรียบร้อยแล้วอ่ะ ไม่รู้จะทำไงน่าจะต้องใช้รถมาใช้รถสไลด์มาลากขึ้นแล้วมั้งดูทรงแล้วนะครับผม ผมยังคิดอยู่เลยว่า จะเอารถไอ้นี้ขึ้นยังไงเนี่ยมา เริ่มไปเลย เริ่มปฏิบัติการดันไปเลยดันตูดไปเลยเพลงไม่ค่อยเร้าใจมันต้องแบบเพลงตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอย่างงี้เนาะมา ให้คนดูดูด้วยไปเลยเนี่ย ไปเลย เยอะรถเร็วๆอย่างงี้นี่มันต้องลุยมันต้องลุยนะครับผมมันต้องลุยไปเลยลุยไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าลุยไปเลยลุยไปเลย โอ้โหโคมัสุเดี๋ยวเนาะโคมัสุมึง มันพังแล้วมันหายยังไงไม่น่าจะหายนะ ไม่น่าจะหายว่ะ โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย ไปเลยลูกพี่ ไปเลย โอ้โหดูดันว่ะ อันนี้ใช้แรง กดอันนี้สวิงครับคือมอเตอร์สวิงเตรียมตัวพังได้เลยนะถ้าทำแบบนี้นะ ไม่ได้จะทำแบบนี้ต้องดันตรงๆนะครับผม ต้องดันลองดันตรงๆนะ มาดูว่า challenge รถเล็กๆจะสามารถดันรถใหญ่ๆได้หรือเปล่านะ มาดูกันนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันเลยมาดูกันเลยฮ่าฮ่าเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกัน ไปเลยไปเลยลูกพี่ เอาเลยไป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 เลย เรามาดูกันมาดูกันไป ไป ย่าตูดลอย เฮ้ยไปได้เฉยว่ะ เดี๋ยวนะไปได้เฉยเหรอ เอาตรงถามจริง เฮ้ยมันแรงอยู่นะทุกคนเพียงแค่แรงมันไม่ถึงเท่านั้นเอง แรงอยู่นะ แต่แรงไม่ถึงอ่ะ ไปกันเลย เฮ้ยแรงนะเนี่ย เอาไปเล่นนะโกเบรุ่น11เนี่ยแรงนะเนี่ย ทำไปเล่นไป เดี๋ยวทำไปเล่นไปเล่นไป <laughs> จีนเดี๋ยว โกเบรุ่น11เราไม่ได้ออกงานนานเนาะเนื่องจากมันไม่สวยครับ ไป นี่ไปเลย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยบุกกี้เข้ามาในห้องเก๋งเลยว่ะลูกพี่ ไปกันเลย ไปกันเลย ไปแต่แม่ลูกพี่ไปแต่แม่ โอ้โห มันคันจมูกจังวะเป็นไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วทำไมมันไปไม่ได้วะเนี่ยทุกคน คือเหมือนมันจะแรงนะแต่ว่าแรงมันไม่ถึงแค่นั้นเองอะผมคิดว่านะ เหมือนมันจะแรงแค่มันแรงไม่ถึงเท่านั้นเองอะ แล้วหยุดเดินทำไมเนี่ย หยุดเดินทำไม หยุดเดินทำไม อย่าไปหาตกน้ำอีกนะอันตรายนะ สะเก็ดข่าวมาบ่อยยังวะช่วงนี้ ปึ๊บ โอ้โหดูมันจมว่ะ จมแบบมิดเลยอ่ะดูล้อหน้าว่ะ มาเกาะมาอย่างนี้เลย โอ้โหแรงจัดโอ้โหแรงจัด คือมันไม่ใช่แค่เกาะแค่พ่วงเดียวมันเกาะลูกมาด้วยนะคน กระตุกกระตุกกระตุกโอ้โหมันโดนรถ โอ้โหไม่น่าได้ว่ะดูทรงแล้ว อันนี้ใช้แรงตัวเดินนะเนี่ย โอ้ไม่ได้ว่ะ frame rate ตกที่ผายเลย ไม่ได้ว่ะทุกคนเอาไงดีวะเนี่ย ผมว่าสูก็ไม่ได้ช่วยหาออกอะไรเลย โอ้โหแล้วไอ้นี่ก็แบบ ไหนดูดิ ไหนดูดิลองดูดิลองดูดิจะเป็นยังไงลองดูดิลองดูดิ ไปกันเลย พอดับเครื่องแค่นั้นแหละ ไม่น่าจะได้หรอก ไม่น่าจะได้หรอก โอ้โหคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรอีกวะ Super XM ไหม Super XM Super XM นะครับผม แหม รถขนาดกลางครับผมไม่ใช่รถขนาดเล็กนะรถขนาดกลาง มันไม่ได้เลยมันช่วยไม่ได้เลยอ่ะ มันช่วยไม่ได้เลยอ่ะแรงคือแรงมันไม่ถึงครับทุกคนมันแรงนะ มันแรงนะเพียงแค่แรงมันไม่ถึงแค่นั้นเองเนาะ โอ้คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วที่จะมาช่วยรถ10 ล้อน่ะ อันนี้ผมมาทดลองแรงดูเลยนะครับนี่ ทดสอบดูเลยครับว่าความแรงของรถจะเป็นยังไงนะทุกคน ทดสอบดูเลยนะครับ เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย ปึ๊บมาดู เดี๋ยวจะดันตูดครั้งสุดท้ายมา มึงจะขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มาดูกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมาดูกันตูดโดนโอ้โห ผมโดนเปิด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  มาดูเดี๋ยวเราจะดันตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับนี่ ดันตรงล้อเนาะดันตรงล้อเนาะ ไป โอ้แล้วมันเป็นดันไปโดนไอ้ รถโคมาสู่อีก ต้องไปดันจากฝั่งนู้นมาดิ แม่โอเค ไปกันต่อครับผมมาเลยมาเลย โอ้โหเฮีย ปวดหัวจริงอะเวลารถติดเนี่ย คือเส้นทางนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะทุกคน อย่ามาทำนะ ปวดหัวมากเลยครับมันขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ แล้วโคมาสุคันนั้นก็พังอีกโอ้ย มีแต่รถผสมประกอบ ทะลุจังทะลุกันจังทะลุกันจัง ทะลุกันจังนะทะลุจังเลยนะ เฮ้ยมันจะได้นี่ว่ะ เหมือนมันจะได้เลยว่ะใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะเหมือนมันจะได้เลยใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยว โอ้กระตุกโอ้โห เฮ้ยคว่ำ อุ้ยอย่านะเว้ย หายแล้วอ๋อคืนแล้วโอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ เกือบไปแล้วโอเคครับทุกคนครับ เหมือนเดิมครับนะ เหมือนเดิมเลยโอ้โจด้วย ไม่ขึ้นเหมือนเดิม สกิดข่าวจบแล้วครับทุกคนครับเหมือนเดิมครับเฮ้ยมันเหมือนมันจะขึ้นเลยว่ะขึ้นปะเดี๋ยวลองดูดิ ลองดูดิ เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้โอเคไปได้แล้วไปได้แล้ว โอ้โห จบเรียบร้อยครับผมจบบริบูรณ์ครับนี่ไม่มี EP 3ต่อแล้ว โอ้โห โอเคเรียบร้อยครับทุกคนครับ <coughs> ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมนี่จบไปที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห จบที่โกเบรุ่น11ว่ะขึ้นได้เฉยว่ะโอ้โหเรื่องจัดว่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาช่วยเจ้า รถไถนะครับผมที่มันตกลงบริเวณตรงนี้นะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเอาบูมยาวมาเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ คือสู้ชีวิตมากครับกับเกมตัวนี้นะครับผม เด้งบ่อยซะเหลือเกิน นะครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับไป